สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาพับกบ เอ้ย พบกับเสื้อฮาวายนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นราคากลางๆ ป้ายนี้คือป้ายแดงนะคะ ราคาเพียง 13,500 บาทนะจ๊ะ กระสอบหนึ่ง45 กิโลเฉลี่ยแล้วประมาณ 200 ตัวบวกลบ ถือว่าต้นทุนไม่แพงมากนะทุกคนราคาเล่นได้เฉลี่ยประมาณ 67 บาทเท่านั้นจ้า อันนี้เป็นตัวอย่างจากหัวผ้าที่เราเปิดกระสอบรีวิวกันไปนะจ๊ะ คือในหนึ่งกระสอบเนี่ยมันจะมีทั้งหัวผ้าแล้วก็มีน้ำสองนะ ทุกคนต้องไปแยกไปคัดลายสวยลายวิว ลายวินเทจเอามาทำราคาสูงก่อนนะจ๊ะ แล้วหางผ้าเนี่ยค่อยขายแบบ100กว่าบาทถูกๆเบาๆ เพราะว่าต้นทุนมันไม่แพง แต่ถ้าใครอยากดูรีวิวเปิดกระสอบแบบเต็มๆจุกๆ ให้เข้าไปติดตามได้ในที่เพจโกดังผ้าสาย2นะจ๊ะ เปิดรีวิวทุกวัน